อีซุ่มใหญ่มัน ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง หน่วยใหญ่ จุกบ่ออกดอกซุ่มมื้อนี้มันใหญ่โพด ไม่แคะเอา เพิ่งบักหอยจูบเพิ่งบักหอยสลีพึ่งมา
ให้มัน
หน่วยใหญ่อยู่เดิ หาอีกจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง เขาไปเอาเสียมให้อยู่
มีหน่อยเดียว อืม อืม บ่เห็นหัวมัน
นี่ มีอยู่
อันนี้ไม่เน่ามันเด้อ ไม่เน่า
ย่างลงผีเนี่ย ยิ่งสนาคัก
แข็งเสียมหามีสีสั้นสั้นกับบ่มีสีเลย
มาเด้อพี่น้องขัวหอยน้ำกัน มักเสียมหน่อยขัวหอยเบิ่งเอาโลดหน่วยมัน หน่วยใหญ่อยู่เด้อ
อืม อืม
มีหอดอันบักเสลี่ก็มีเสลี่ก็เขาง่ายได้หลายเติบหอยหน้าก็มี อันนี้หอยหน้านี่ หอยจูบหอยหน้า แม่พี่น้องเบิ่ง นี่
หอยหน้าหน้ารถแล้วเบิ่งรถ
ฮะ หอยได้หลายหน่วยอยู่บักหอยหน้าก็ได้ พี่น้อง ดู
ส่วนมาขัวจะโดนแล้วก็บ่อยากมา
เอ็ดโคโลอยู่ ได้ชม
นี่มันหลายมันหลาย
แม่จมให้ว่าส่วนมาได้โดนบ่อยากมาว่าซั่น หอยหน้า
เออมีแต่หอยหน้า
มึงพี่น้อง สุงังสุงัง เคลียร์แห้งบ่ได้ มันสับมัน หาหอยเขาไงตัวน้ำย่ำนี่ นะ ดังแก๊กแก๊กอยู่ไสเนาะ ซับปากเหรอ อืม
มีถุงยางว่ะ
คือบอกแนวใส่มานำคือมาแต่ตก
<laughs> หอยหน่อยหอยหน้ามัน ยังไงใส่ อีห่าเอียต้นจกมันมันจกบ่ได้
หอยไง ย่ำเข่ากับเข่า น้ำเบิดแล้วก็ขัวเอาล่ะ โอ้ สับดักมันบ่เอา สับดักสับกด
จับลงจะกระถือหอย
สมองเดียว
อืม
อันอันบางบางเจียนเจียนนี่สิก็มีได้บางเจียนเจียนนี่สิ
อืมอืม จับหอยเห็นปะ จับอีหลินกับไม่หอยอีหลีน่ะ อืม จ้องมา
นั่นกูใส่ให้เขา
เอาท้องไปใส่เหลือล่ะ ผู้ภัยล่ะ
นิตยา
พี่สมแลนแบบคู่มาถูกจังหน่วยในไป
มึงหน่วยบักหอยพี่น้อง
ว่ามาหน่วยเดียว
เด้อผู้ใดขัวหอย
อืม
คิดฮอดบรรยากาศขัวหอย
เดินเร็วๆมาหน่วยหนึ่ง
หน่วยใหญ่เด้อ
อ๋อ
ตาตาดีตาบ่ดีก็บ่เห็นมัน อันหอยกับขี้ดินว่ามันอันเดียวกันเนาะ อืม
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 แก้วแก้วนี่ก็แม่นนี่
กาดเบิ่งหน่วยนี่เนี่ย
ปลาอยู่นี่
ก็ล่ะ
มึงยายได้บักหอยจูบยังโยนมาให้พี่น้องเบิ่งดู
ได้บักใหญ่ ไม่บอกหอย
แม่ข่อยได้พี่น้องเอ้ย
แต่ไม่จูบซอยกันเด้อ
หน่วยบักใหญ่เพิ่นว่า
ที่จูบคนบ่จูบหอยนั่น ตัว
ก็อย่าเฮ็ดแห้งตัวเฮ็ดแห้งก็สับมัน
นี่ ไม่เหมือนยังไงกันล่ะ อืม
โอ้
เสียดายหน่วยได้สับเขาก็ต้มกิน
นี่นะ ขัวไปแล้วไปยายไว้บัดนี้ ยายไว้ บ่ตายง่ายเด้อมันบ่ตายเด้อมันเข้าง่ายละ ยายใส่สาดใส่หยังไว้
อันนี้ว่าผมอยากให้สู้ไปเห็นหมองให้มากเลย ไม่เห็นมันลุกมันลุกมาก
มีมีไปเบิดนั่นแหละแต่ว่า
ได้ล่ะ
อันตาดีเห็นมันบ่ ทางนี้บ้านได้หามาอยู่ตัวนี้
นี่ก็เสียง
เก็บมาทางนี้ก่อนสิเสียดายมัน อันนี้หูโอ้นี่ โอ้ ฟ้าออกแล้ว
นี่ก็เสียงตึก ตึกหมากหนึ่งตึก
ฟ้า
ว่า
ฟ้าออกก็บ่อยากได้แล้ว
แม่นอีหลี
อืมใบไม้หลาย
เสียงก็
บ้านได้ขัวก็เห็นหน่วยอะ
ทรมานชีวิต
หงายแพ้แว่อยู่ เคลียร์ไปซื่อๆกับพ่อ อันที่พ่อ เนี่ย
ไหนเนาะ
หอดย่ำดำให้ดำหน้าแล้วก็ขัวบักหอย
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเออเว้าผิดเกี่ยวเข่า เกี่ยว <laughs> เกี่ยวเข่าแล้วก็ขัวหอย อันเว้าผิดดำหน้าพะนะหาขัว
ไปสอนตะหอยงาน
นี่อันนี้หอยเน่า
มันมาเอิ้นเขาไปหยังล่ะเจ้าถิ่นนี่
เคลียร์แห้งบ่ได้มันสิสับมันค่อย
อืมบ่มีไสคือ
ไง
อืม
เบิ่งไว้นี่ ไง
อืม
อ้วนที่ดี
อืม
เพื่อสิซับแม่ก็ได้ จากพ่อของทุกคน
นี่มันก็เสียงเลย ตาเดียวหลันมาคั่นหรอกค่ะ สั่นมันสิเหยาะเสียมลงได้
เบิ่งบึดเดียวพี่น้องทั้งหมากใหญ่หมากน้อย อันอันหอยอันนี้ก็ใหญ่คักใหญ่แน่มึงดู มาบึดเดียว อ้าวเฮาอีปู เฮาอีปู ขุดขึ้นตาเลี้ยวน้ำหมักหอยกับว่าท่าน นี่ <laughs> นี่เก็บน้ำก้นเอาหอยกระได ขุดหอยขึ้นเลย ขุดขึ้นแล้วก็บ่เห็นหอย นี่ ครับ แก้วนี่
เสียงเขาดีนะรถนะ
เออ
ห่วงเขาดี
อืม แต่แพ้แว่อยู่นี่น้อง นี่นะ หอยเด้นี่
กินโลด
หอยจุ๊บ แพ้แว่อยู่ เขี่ยไป มาคุ้นมาคุ้นไต่ห่มคุ้นอืม เขี่ยมาแพ้แว่ แกะขี้ดินออก มันสูงอยู่ คันมันเข้ามันก็สิเข้าเป็นหมู่เป็นพวกมัน ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอยู่ ใส่ปุ๊ อืม หน่วยนี้หน่วยบักใหญ่เลยนี่เห็นไหม อืม ดู เอา หัวไป เรื่อยๆ แป๊บเดียว ก็แก๊กก็แก๊กเดี๋ยว พี่น้องอัน มันลงบ่ได้อัน เฮ็ดหน้าหมูอยู่มีหยี่อยู่ยังวะ นี่ อันเก็บเอาเก็บเอาโลด มันเหลียวเห็นอยู่ไหม อืมนะ เหลียวเห็นมันอยู่ อืม งัดเอา มันลงดิน <laughs> ลงดินบ่ทัน
มันลีลาไปเลย
หืมมันลงดินบ่ทันแหม
หน่วยใหญ่นะมึงเนี่ย
อืม เอ๊ะ
อ๋อ ข้าวเดียว
อืม มันลงบ่ทันแหมนำอันข้าง หาไม้นี่แหม อืม
สิลงขั้นเนี้ยไหนเนาะเกียนกัน
จกเอาก่อนตอนนี้อืม อืม
ไปทำทาหวยมันแหน่
อืม มันขวยบ่ได้แล้วมันเฮ็ดเพ้อเว้อพี่เองก็สิสับมันจับเอาจับเอาโลด อืม
ไม่แต่ไม่สั่งมันก็ดีแต่ไม่เห็นเด้
นี่ก็แม่นเด้นี่นี่ก็แม่นเด้นี่ อืม หน่วยติดคูรูอยู่มึงดู นี่นี่นี่มึงมันอยู่จั่งซี้แหม
เอาตัวมือแตกเอาไม่จอม
มันลงบ่ทัน
หน่วยไง
หืม
มีแรงไหนตัว ไม่ปวด
งูใหญ่แล่นออกมาติ
ลูกมันหลายนะรถเนาะ
นี่เก็บเอา ตากหอยไว้ จะเลือกหอยอันนี้ออกได้บัดนี้ พี่น้อง ได้หลายคักบ่ ไปขัวบักหอยมา เลือกหอยเชอรี่ออกไว้ เด้อมาเอาหอยไปออม มากอันนี้ก็หน่วยใหญ่เด้พี่น้อง หอยใหญ่อันนี้หอยใหญ่ หอยอัน หอยขมนะพี่น้องหอยขม หอยจูบใหญ่ออกไว้จั่งซี้บ่ให้มันไต่กัน มันก็เอาไว้ได้โดน อันอันหน่วยแบบนี้หน่วยแบบนี้หอยนา อันนี้ก็หอยนาบ้านเรา ซึ่งหอยจูบ หอยขมนั่นเอง บ้านเราก็บักหอยจูบ หอยขม สิเลือกอันหอยอันนี้ออกจากมัน นี่หน่วยใหญ่ๆ ว้ย หน่วยใหญ่ๆสิมันบ่แซ่บเดะมัน ต้องโตปะประมาณนี้มันค่อยแซ่บเบิ่ง เบิ่งโตมันใส่กันผิดกันหลาย อะไรล่ะเห็ด
ฝากนี่
พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย หลายอยู่เด้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรถคนบึงกาฬอีสานพาม่วนคือเก่าหั่นล่ะมื้อนี้ไปพาไปขัวบักหอย สิตายบ่มันว่าจั่งซี้ ตากหอยไว้ จะเลือกหอยอันนี้ออกได้บัดนี้ พี่น้อง ได้หลายคักบ่ ไปขัวบักหอยมา เลือกหอยเชอรี่ออกไว้ เด้อมาเอาหอยไปออม มากอันนี้ก็หน่วยใหญ่เด้พี่น้อง หอยใหญ่อันนี้หอยใหญ่ หอยอัน หอยขมนะพี่น้องหอยขม หอยจูบยายออกไว้จั่งซี้บ่ให้มันไต่กัน มันก็เอาไว้ได้โดน อันอันหน่วยแบบนี้หน่วยแบบนี้หอยนา อันนี้บักหอยนาบ้านเรา ซึ่งหอยจูบ หอยขมนั่นเอง บ้านเราก็บักหอยจูบ หอยขม สิเลือกอันหอยอันนี้ออกจากมัน นี่หน่วยใหญ่ๆ ว้ย หน่วยใหญ่ๆสิมันบ่แซ่บเดะมัน ต้องโตปะประมาณนี้มันค่อยแซ่บเบิ่ง เบิ่งโตมันใส่กันผิดกันหลาย อะไรล่ะเห็ด
ปากนี่
คุณน่ะพี่น้อง โอ้ย หลายอีเด้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรถคนบึงกาฬอีสานพาม่วนคือเก่าหั่นล่ะมื้อนี้ไปพาไปขัวบักหอย สิตายบ่ว่าหน่วยจั่งซี้